สำบายดีพี่น้อง พ่อยุทธก็นอนอยู่หม่องเก่าพุ้น <laughs> เฒ่าจะคำข้าง
สะสม สะสมชั่วโมง สะสมชั่วโมงพักผ่อน เมื่อย เมื่อยเดินทาง มื้ออื่นนั่งคิดพ้อระยะการเดินทาง
โอ้ย คันมันทางดี
ได้ยินข่าวว่า ลูกจ้างว่าสอดแจ้งเลย โอ้
คันมันทางดีมันก็แล่นคราวเดียวเท่านั้น
ก็ประมาณ 300
แล่นจักชั่วโมง
300 ก็อยู่ประมาณสัก 5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
ป๊า
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับรถติดบ่ติดอีกล่ะ ก็เมื่อยอยู่เด้เนาะ เมื่อยสะสม
เมื่อยแล้ว คันมันเดินทางไกลต่อกันหลายมื้อ
แต่ทีนี้ทางสินะ คันหมู่เจ้าบ่คุยนำข่อยนั่น อันตรายเด้
จังซั่นแหล้ว ปานนั้นว่าข่อยจังซั่นจังซี่พี่น้องเอ้ย ปล่อยแม่ติ่งนอนจักเที่ยมันก็แย่อยู่เด้คน บ่แม่นหุ่นยนต์อยู่ จอดนอนตั๊ว
อันนี้คือรถจะมายังหัวฟัดอยู่ปอกแลกปอกแลกปอกแลก
ว่าจะนางคัก
ยึดบ่อขึ้นอยู่นี่
เอาอันอิหยังก็ อิหยังก็ เอิ้นอิหยังก็เบาะ อิหยังก็เบาะดูดวิญญาณ เบาะดูดวิญญาณ แม่ครัวเฮ็ดแนวกินแล้วเหรอบ่แม่ครัว ป๊าด คือรวดเร็วทันใจแท้แม่ครัว ไก่ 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 นี่ก็ไก่บักอื้อ ไง อาบตะเวนก็ห้อง เด้อ ค่อยอ้อมสังกะสีมาใส่ บรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง
โรงเรียน
บ้านล่างเลยจ้ะ
ไงเถอะพี่น้องไง
น่าจะไปอาบน้ำแต่แม่เอ้ย
<laughs> เพิ่นบอกว่าให้ไปอาบวัด <laughs>
น้ำโคกอะไรอยู่บอก น้ำโคก น้ำโคก ฮะ สถานเขาว่าเอาขวดหน่อยแล้วขวดหน่อย
แหมผู้เฒ่ามาเป็นตาเมียแต่เนาะบัดนี้เนาะ มาดบอดข่อยพี่น้องเอ้ย ที่ละมาดคนรอ
เดี๋ยวคนซอยแน่ พนักงานขาดหลาย
เนี่ย บัดมาสมัครคือว่าพนักงานเต็มแล้ว
เขาขาดซื่อ
<laughs> เอากับ
ขาดเขาขาด
อยู่กับผู้รับพุ่นละล่ะเอ้ย บ่อยู่กับแม่เนาะ บ่ได้อยู่กับแม่เด้อยู่กับผู้เพิ่นรับ มื้อนี้เฮ็ดจักคนมีเท่านี้บ่
นี่
8 คน
เลิศเลิศเลิศ
เด็กหน่อยเขาดีใจเราเท้าอีแอดมันมา
เงินออกแล้วรู้ตัว
แอด
เงินออกแล้วจะรู้
สบายสบายเลยแอดมันมาฝากบอกแมวด้วยวันนี้มีวาสนาได้เงินแมวได้เงินแมวนะวันนี้ อย่าว่าทอ
พัดขาดจากคนละล่ะ
บักหลาย
เกือบ10
แม่10
ต้องปันผลไปสิ
คนละ200 2,000
ปันผลวีคผ่านมานี่สี่เดี๋ยวได้สี่ขวด
เอ้ ย
ก็ได้ขายกับเขาอยู่เดี๋ยว
เอามันหมานมันหมาน มันหมานล่ะมันหมาน
คนโลกว่าจะไหนเราตอนนั้นมานั่งเสียบนี่เลย
มีนนั่งไปนอนรถบัสนี่สินั่งนอนรถบัสนี่บอก
เขาเป็นไหนมันมีไหนเขาว่ารถบัสไม่จอดอยู่วัด
รถบัสที่นี่ไปจอดอยู่วัด
จอดอยู่วัด2 โลเนาะ
<laughs> ก็ไปจอดอยู่ไกลแท้
วางไหนไปอยู่วัดไกล ไกลก็ต้องยางมาถ้าเขากางเต็นท์เขาก็ยังยางมาเนาะ
เชนี่ย่านวัดบ่
อีตอว่าจัก2 โลนี่แหละอีตอว่า2 โลแล้ว
2 โลก็ไม่ไกล
รถบัสจอดอยู่ไสจอดอยู่นี่บ่อยู่ไสเถ่า
เออจอดอยู่นี่
นี่บ่
หนึ่งไปจอดอยู่ในวัด
คันหนึ่ง
คันหนึ่งไปจอดในวัดว่าอัน3 โมง 4 โมงเองว่าเขามายังมาทางเขามาอยู่
มานี่ร้อยโลนี่จอดห้างมันหาเพื่อนละ
<laughs> จอดห่าง
ขับไม่ถึง10 โลจอด
กลางถนนเลยจอดห่างกลางถนนพ่อเพราะมันมาจอดขอบดิ โอ้โหเสียใจมากอยู่กลางถนน
แยกตรงเนี้ยแม่
เออ
จอดอยู่กลาง
แยกนี่จอดกลาง
แม่
แยกมัน
ท้าทาย เพราะเป็นท้าทายละรถเล่าห้าง <laughs> รถเล่าห้าง
เราโทรหารถอยู่เราเปลี่ยนรถ
กระเทยกระเทยก่อน
มันเปลี่ยนรถมันห่างห่างอยู่คันเดียว
ดวงดีก็มูรถสิมามื้อนี้ล่ะเขากำลังออกมาจ้ามุกโตไปขนของรถลูก
นั่นล่ะเตรียมตัวขนของก็ยังมา
เปิดวงแล้วเห็นไหมของงานเริ่มเลย ยางแตกเลยปวด อยู่บ้านพักเนี่ยออกไม่ถึง10 เมตร ยางแตกเลย
เอาเพื่อนขั้นเดียวมา
ได้อยู่นั่งเร็วด้วย
เพื่อนขั้นเดียวบอกจอดปั๊บก็คือจอด เอานี่บอกว่า
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เลย